สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเบนซ์กวงเสงอีกแล้วนะครับ ท่านผู้ชมวันนี้เบนซ์จะพามาทำความรู้จักรถ 4 ประตูมิตซูบิชิไททัน 2.4 พัทนะฮะ คันนี้จะเป็น 2 ระบบเบนซินกับ LPG นะครับ เป็นปี 2013 นะ มาชมกันเลยว่าข้างหน้าแจ่มขนาดไหน ไฟด้านหน้านะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเลยไฟหน้ากิ้งๆเลยนะส่องสว่างไกลมากๆเลย กระจังหน้านะเป็นรังผึ้งตรามิตซูใหญ่ๆเด่นๆ ดูเท่ดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับ มาพร้อมกับชุดไฟตัดหมอกนะ ส่วนด้านข้างนะ จะเป็นยาง AT ของฮันคุกนะท่านผู้ชม 245 70 R16 พร้อมลุยได้เลยนะ ส่วนด้านข้างนี้นะ สีดำดุดุสวยๆ บอกได้เลยว่า โคตรดุเลยคุณพ่อบ้าน ไปชมด้านในมา ชมกันเลย ด้านในนี้นะฮะ จะเป็นสีทูโทน มาพร้อมกับจอเดิมติดจากโรงงานนะครับ แอร์เป็นแอร์ปรับ ปกติ บอกได้เลยว่าสวยมาก มีเครื่องเล่น CD นะฮะ เป็นเกียร์นี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับ คันนี้ บอกได้เลยว่า รอยเม็ดอาร์คเดิมๆ บอกได้เลยว่าเดิมๆไม่มีจิ้มมาใหม่อย่างแน่นอนนะฮะท่านผู้ชม เดิมๆทุกอย่างนะฮะ หัวน็อตเดิมๆ ด้านหลัง มาชมด้านหลังกันเลยนะ ด้านหลังดูกว้างสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ดูเท่ดูสปอร์ตบึกบึนมากๆเลย อยากจะให้ ภรรยาเป็นสไตล์ผู้บริหาร แบบนี้ ก็ได้มิตซูบิชิไททัน สามารถทำให้ได้ สูงโปร่งดุนั่งสบาย ไปชมด้านหลังกันเลย ด้านหลังนี้นะ โคมไฟ ลมดำโคตรสวยเลยบอกเลย มาพร้อมกับไฟ LED กันชนท้าย ไททันตัวนี้โคตรตะมุตะมิเลยนะ แต่ดูเล็ก ดูบางคนบอกว่ากันชนท้ายเนี่ยเล็ก แต่บอกได้เลยนะครับว่าโคตรแข็งแรงผมพูดเลยมาฝั่งนี้ เบนซ์จะพามาฝั่งคนขับ เบาะนี่นะ ยังปรับ แบบปกติปรับมือปรับแมนนวล เบาะเดิมๆสวยๆนะ จะขึ้นมาพามาให้ดูปุ๊บ ดูเท่ดูสปอร์ตใช่ไหมล่ะท่านผู้ชม พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย3ก้านนะ มีครบทุกอย่าง มาพร้อมกับ ที่ใส่กล่องใส่แว่นตา สวยๆ ไฟติดทุกหลอดนะจ๊ะบอกเลย อ่ะ คันนี้นะ ปุ่มแก๊ส LPG เป็น2ระบบ มาพร้อมกับ ที่ปรับมุมมองกระจกมองข้างนะ เดี๋ยวเบนจะพาไปชมเครื่องยนต์แจ่มขนาดไหนไปชมกันเลย สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะฮะจะเป็น 2.4 เบนซินบวกกับ LPG เครื่องเดิมๆเลยนะท่านผู้ชม มาพร้อมกับ ตรามิตซูบิชิมอกยังเดิมๆเลยนะหัวน็อตยังเดิมๆ สวยๆไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มอย่างแน่นอน บอกได้เลยว่าแจ่มมาก คันนี้ มิตซูบิชิราคาเพียง 228,000 บาท เพียงแคปหน้าจอแล้วส่งมาให้เบนซ์นะฮะ ติดต่อ 063 273